ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคุณอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ วันนี้ก็เป็นวันรวยนะครับ เป็นวันเริ่มต้นเดือนใหม่ นะ ก็วันนี้วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน หกเจ็ด นะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สิบโมงยี่สิบห้า นาทีนะครับ ก็มาถึง ช่วงของการสรุปผลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ แล้วก็อัปเดตราคาแล้วก็คู่แข่งขันในค่ำคืนวันนี้นะครับ เมื่อคืนนี้นะครับในนั่งข้างบอร์ดเนี่ยที่วิเคราะห์ ซีเรียสามคู่เนี่ยนะครับ ต้องบอกว่า บอลต่อมาหมดทั้งสามตัวนะครับ แต่ว่ามันมาแบบ มาแบบเฉือนเฉือนนะเห็นไหมสองคู่ครับ แล้วก็มีคู่ที่ผิดผิดแนวเราไปเลยก็คือคู่ลาซิโอครับ เพราะว่า ลาซิโอเนี่ยบุกไปถล่มโคโมถึง ห้าหนึ่ง นะครับ ราคานี้แปลกมาก <laughs> คู่ลาซิโอนี่เหมือนเจ้าแจกเลยนะครับ คู่ลาซิโอ เพราะว่า กระแสมันไปลาซิโออยู่แล้วครับ ราคาแค่หน้าเสมอนะครับ ส่วนในคู่ของฟิออเรนติน่านะครับ ก็ทำได้แค่เฉือนเอาชนะเจนัวนะครับ ซึ่งคู่นี้ ผมให้ทัศนะในกลุ่มไลน์สมาชิกด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเลือกได้เนี่ยผมก็ให้เลือกไปที่ ลองเจนัวหนึ่งลูก เจ็ดหนึ่ง นะครับ อย่างที่เราคุยกันนะโอกาสที่มันจะบุกมาถล่มอ่ะมันมันยากนะ แล้วก็ฟีออเนี่ย ไปได้ประตูชัยนู่นนะครับ นาที เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม นู่นนะครับ คือทรงรองมันได้เปรียบอ่ะเออพูดง่ายๆนะเห็นไหม แต่ถ้าเพื่อนๆที่อยู่ทางโต๊ะพับก็จะโดนไปหูหนึ่งนะครับ เฉกเช่นเดียวกับคู่โรม่าครับโรม่าเนี่ย ก็ทำได้แค่เฉือนชนะโตริโน่ หนึ่งศูนย์ นะครับ เพียงแต่ว่าราคาหนึ่งลูกอ่ะนะมันจ่ายต่ำกว่าเจ็ดนะครับ แต่ถ้าท่านใดพอใจนะก็จะคืนตังอ่ะ ทั้งคู่ฟีออแล้วก็คู่โรม่า ถ้าโดนก็จะไปโดนคู่โคโมนี่แหละนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับในศึกเกาโชซิลาอิตาลีนะครับ ในคอปปาเดเลสเปนนะครับ ราคาเนี่ยเหมือนเขารู้เลยเห็นไหม ถึงแม้ว่ามันจะ ชนะไม่ถึงอ่ะแต่ว่าดูจากสกอร์ที่มันออกมาเขารู้ได้ยังไงเห็นไหมเขารู้ได้ยังไง มันมีผิด ผิดเทคนิคไปก็ไอ้คู่ตามหมีแอตมาดริดนี่แหละนะครับ เพราะว่าตามหมีเนี่ยต่อถึงสี่ลูกครึ่งครับ แต่ปรากฏว่า บุกไปเอาชนะ ยู ยู อีวิกได้แค่สองประตูต่อศูนย์นะครับ ไหลขึ้นอย่างเดียวเลยนะ คู่แอตมาดริดอะ เรียกว่า มาลวงไปตาย <laughs> คู่แอตมาดริดนะ แล้วก็คู่เอสปันยอนดูเดบุกไปต่อเขาสี่ลูกชนะ สี่ศูนย์ พอดีคืนตังอ่ะ เพื่อนๆคิดดูว่า มันไม่รู้ก็ยังไงล่ะ มันเหมือนรู้อะใช่ไหมเออ เอสปันยอนบุกไปชนะซานทิโซนะครับ สี่ศูนย์ ก็จะมีที่ผิดไปเลยก็คือคู่เรียวโอเบโดนะครับ บุกไปทำได้แค่เสมอกับเรียวอาบิล่าครับ ศูนย์ศูนย์ นะครับ ในคู่ของเรียวเบติสนะครับ คิดดูว่า ต่อ หก ลูกครับ เรียวเบติสบุกไปต่อ ซีดีเกโวล่าเนี่ย หก ลูก เอาชนะไปได้ หก ประตูต่อหนึ่งนะครับ โอ้โห ดูดิ หกหนึ่ง ก็ยังเสียเห็นไหมนี่แหละคือเหตุผลว่า โคปาเดเลไม่น่าไปยุ่งกับมันนะครับ มันมันต่อมากแล้วก็บทจะไม่ให้ก็ไม่ให้เลยนะ บทจะให้ก็ชนะกระจุยกระจายนะครับ ดัชคัพนะครับ เทลสตาร์ก็ไล่ถล่มเฮลมอนสปอร์ตไป สามศูนย์ นะครับ สวิตซูเปอร์ลีกครับ เซอร์เวตเสมอกับลูเซิร์น สองสอง แล้วก็ลูกาโน่นะครับ บุกไปเสมอกาสฮอปเปอร์ หนึ่งหนึ่ง นะครับ โปรตุเกสลีกครับ บาก้านะครับ สามารถเฉือนเอาชนะวิกตอเรียกิมาไลส์ที่เหลือผู้เล่น สิบ คนไป สองประตูต่อหนึ่งนะครับ ปอโต้ก็สบายอีกแล้วนะครับ เอาชนะโมไลเลนเซ่ไป สองประตูต่อศูนย์นะครับ พอดีกินเลย ตุรกีคัพนะครับ ซัมซันสปอร์เนี่ยก็บุกไปทำได้แค่เสมอกับเบเบิร์ด ศูนย์ศูนย์ ครับ คู่นี้แต่ว่าถ้าดูทรงราคามันไหลลงอย่างเดียวนะ เปิดตอนแรกเนี่ย สองครึ่งควบสามไหลลงมาจนเหลือลูกครึ่งควบสอง แล้วก็ทำไม่ได้ครับ แล้วที่สำคัญนะ ศูนย์ศูนย์ด้วยนะ <coughs> เดนมาร์กคัพนะครับ วีบอกก็ไม่ทำให้ผิดหวังบุกไปไล่ถล่มนัสบี้ที่สนามกลางนะครับ สี่ประตูต่อหนึ่ง ในขณะที่บรอนบี้ครับก็เฉือนเอาชนะมิทิแลนด์ไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ เบลเยียมคัพครับเซอร์เคิลบูธครับไล่ถล่มโอลิมปิกชาเลลัวไป สามศูนย์ อันเดอร์เลชบุกไปถล่มทูบิซี่ สี่ศูนย์ รอยัลอันเวิร์บครับไล่ถล่มไดเซ่ หกหนึ่ง นะครับ โอ้โห เบลเยียมคัพนี่ <coughs> ห่างชั้นกันมากนะครับ สกอร์ที่ออกมานะ โปแลนด์คัพนะครับซาเกลี่ลูบินครับบุกไปถล่มวอเตอร์พอสแนน สามศูนย์ นะครับ แล้วก็ ลีเกียวอร์ซอบุกไปเบียดชนะ เมียดิสเล็กนิก้า สองหนึ่ง นะครับ โรมาเนียครับลาปิดบูคาเลสนะครับบุกไปชนะโบโตซานี่ สองศูนย์ เช็คครับสลาเวียปาร์คนะครับก็บุกไป เอาชนะเบนัสกี้ สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง เสียตังค์นะ <laughs> มันต่อสามลูกครึ่งควบสี่นะครับ เออ เห็นไหม อ่านี่คือผลการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับส่วนค่ำคืนวันนี้นะครับเป็นค่ำคืนวันศุกร์ แล้วก็เป็นวันแรกของเดือนพฤศจิกายนด้วยนะครับเพราะงั้นเนี่ย ก็มี คู่ที่น่าสนใจหลายคู่นะครับมีคู่ที่น่าสนใจหลายคู่เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยเนาะ เริ่มกันที่บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับตีสองครึ่งนะครับ ในห้างขายยาครับจะประเดิมเดือนใหม่นะ ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับเล่นในบ้านรับการมาเยือนของม้าขาวสตุตการ์ดแล้วก็ต่อลูกหนึ่งครับตอนนี้นะครับ ลาลิก้าสเปนตีสามนะครับ อาราเบสเปิดบ้านรับการมาเยือนของมายอร์กานะครับอาราเบสเป็นต่อที่หน้าเสมอ สิบได้แปดนะครับ ในขณะที่ลีกเอิงฝรั่งเศสตีหนึ่งนะครับรองจ่าฝูงอย่างโมนาโกวันนี้ เปิดบ้านเป็นต่ออองเช่ผู้มาเยือนนะครับลูกครึ่งควบสอง แล้วก็ตีสามนะครับลีวครับเล่นในบ้านรับการมาเยือนของโอลิมปิกลียงเป็นต่อแค่หน้าปอปาเท่านั้นนะครับ เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษมีหนึ่งคู่นะครับตีสามลูตันทาวเล่นในบ้านเจอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับราคาเหมอเหมอโอ้โหลูตันอะราคาสวยอย่างนี้ทุกทีเลยแต่ว่าทำไม่ได้แล้วถึงแพ้ทุกทีด้วยซ้ำนะ ไม่ว่าจะนำก่อน หนึ่งศูนย์ ไม่ว่าจะนำ สองศูนย์ เมื่อครบเก้าสิบนาทีแล้วอะลูตันก็แพ้ครับไม่รู้ทำไมนะ เออโอ้โห จากทีมที่เคยโลดแล่นในพรีเมียร์ลีกนะ ลงมาแชมเปี้ยนชิพก็ยังกู่ไม่กลับนะครับยังกู่ไม่กลับ เอฟ เอ คัพนะครับมีอยู่สองคู่นะครับ ตีสองสี่สิบห้านะครับ ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์จะบุกไปต่อแทมเวิร์ดนะครับลูกควบลูกครึ่งนะครับแล้วก็ น็อตเคาน์ตี้เล่นในบ้านเป็นต่ออันเฟตันทาวน์เนี่ยลูกควบลูกครึ่งเหมือนกันครับ ใน เอฟ เอ คัพเนี่ยบังคับให้ยิงสองลูกทั้งสองคู่เลยนะครับตีสองสี่สิบห้านะครับ โปรตุเกสซุปเปอร์ลีกครับตีสามสิบห้านาทีนะครับสปอร์ติ้งลิสบอนครับเล่นในบ้านเป็นต่ออามาโดล่าสองลูกครึ่งควบสาม ไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับเตะพร้อมกันห้าคู่ตีสองสี่สิบห้านาทีนะครับ มาอีกแล้วครับ <laughs> เชลโบนเชลบอนนะจ่าฝูงบุกไปเยือนเดอร์ลี่ซิตี้นะครับ วันนี้เขาให้เจ้าถิ่นเดอร์ลี่ซิตี้เป็นต่อจ่าฝูงเนี่ยปอปานะครับ แล้วก็แชมล็อกโลแชมล็อกโลเวอร์นะครับเล่นในบ้านเป็นต่อวอเตอร์ฟอร์สสองลูก เซนต์แพทริกจะบุกไปต่อสลิโกโลเวอร์ครึ่งควบลูกนะครับ กันเวยูไนเต็ดบุกไปต่อโบฮีเมียนราคาเสมอ ด็อกเฮดายูไนเต็ดครับเล่นในบ้านเป็นต่อดันดักนะครับ ปอปานะครับ ตุรกีซุปเปอร์ลีกมีหนึ่งคู่นะครับหกทุ่มกาเซียนเต็บครับเล่นในบ้านเป็นต่อกัตเต็บนะครับปอปานะครับ เบลเยียมโปลีกตีสองสี่สิบห้า เวสเตอร์โลเล่นในบ้านเป็นต่อเดนเดอร์นะครับครึ่งลูก รัสเซียพรีเมียร์ลีกห้าทุ่มนะครับดินาโมมอสโกเล่นในบ้านเป็นต่อ เอฟ เค ลอสตอฟครึ่งควบลูกนะครับ แล้วก็โรมาเนียซุปเปอร์ลีกเวลาตีสองนะครับ ซี เอฟ อาร์ คูนะครับจะบุกไปต่อกอเรียบูชัวนะครับหนึ่งลูกนะครับ โครเอเชียดิวิชั่นหนึ่ง หกทุ่มนะครับดินาโมซาเกร็บ บุกไปต่อซิเบนิกลูกครึ่งนะครับ ลีกาสองเยอรมันนะครับมีอยู่สองคู่นะครับเตะพร้อมกันหกทุ่มครึ่งนะครับ จ่าฝูงอย่างฟอร์ทูน่าดุสเซนดอร์ฟจะบุกไปต่อพูเมนมูนสเตอร์ครึ่งลูกวัดใจเท่านั้นโอ้โหราคานี่ หวาดเสียวเลยนะครับแล้วก็อูมครับน้องใหม่เล่นในบ้านนะครับเป็นต่อชาเก้ราคาเสมอนะครับ ลีกเดอร์ฝรั่งเศสนะครับมีหกคู่เตะพร้อมกันตีสองนะครับ จ่าฝูงปารีส เอฟ ซี เล่นในบ้านเป็นต่อโรเดสอเวลอนครึ่งควบลูก รองจ่าฝูงอย่างลอริยองครับจะบุกไปต่อแกลกมองฟุตครึ่งลูก อาร์ซี่นะครับเล่นในบ้านเป็นต่อปัว เอฟ ซี ราคาเสมอ ดันเคอร์ครับเล่นในบ้านเป็นต่ออาเมียงราคาเสมอ ทรัวเล่นในบ้านเป็นต่อลาวาวราคาเสมอโอ้โห สามคู่เนี่ยราคาไหลลงจากหน้าปอนะครับแล้วก็เจ้าบ้านด้วยนะไหลลงจากหน้าปอเหลือราคาเสมอ คู่สุดท้ายครับเลสตาจะบุกไปเยือนมาติเกสที่สนามกลางทิพย์นะครับ เลสตาถูกยกให้เป็นต่อปอปานะครับ ฮอลแลนด์ดิวิชั่นสองนะครับเตะตีสอง สี่คู่นะครับ เดอะกราฟคัพนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อดอเดสครึ่งควบลูก คัมบูนะครับจะบุกไปต่อ เอ แซด อักมาสองปอปา เดนฮากบุกไปต่อ เอฟ ซี ไอโอเฟนครึ่งลูกนะครับแล้วก็อาแจกเยาวชนครับเล่นในบ้านเป็นต่อ วี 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 เวนโลปอปานะครับ ส่วน ออสเตรเลียเอลีกวันนี้มีคู่หนึ่งนะครับบ่ายสาม สามสิบห้านาทีนะครับ ซิดนีย์ เอฟ ซี จะบุกไปต่อบริสเบนโลครึ่งลูกครับเอาอีกแล้ว <laughs> ออสเตรเลียเอลีกนะครับ ก็นิยามเนี่ยฤดูกาลนี้เอลีกเนี่ยตรงข้ามผมอย่างเดียวเลย <laughs> วิเคราะห์ยังไงก็ไม่เข้าครับออสเตรเลียเอลีกนะ ถ้าจะมองในด้านบวกก็ถือว่าดีครับเป็นลีกที่เอาไว้สวนผมโดยเฉพาะเลยครับเดี๋ยวดูวันนี้ครับว่า จะออกมา ทรง ทรงเดิมไหม <laughs> ทรงต้องสวนไหมนะครับเออเดี๋ยวไปว่ากันนะครับ ยังไงก็เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดคอมเมนต์มาคุยกันหน้าช่องได้นะส่วนท่านไหนที่อยากจะสนับสนุนกันนะครับผ่านการสมัครสมาชิกเพื่อรับทัศนะนะครับ แล้วก็ข้อมูลต่างๆส่งตรงถึงไลน์ส่วนตัวของท่านนะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาสนับสนุนกันได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ ทีเด็ดน้ามูนะครับ ที ดี อี ที เอ็น เอ เอ็ม โอ โอ นะครับประมาณนี้ ส่วนท่านไหนไม่สะดวกนะครับก็สามารถไปที่ หน้าช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าครับไปแถบชุมชนนะโพสต์วันนี้ผมก็แปะเอาไว้นะครับรูป คิว อาร์ Code ไลน์ นะครับ ก็ไปสแกนตรงนั้นก็ได้ถ้าสะดวกนะครับ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยว ไปเจอกันในบทวิเคราะห์ออสเตรเลียเอลีกนะเดี๋ยวผมไปเตรียมข้อมูลก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ